สวัสดีจ้าพี่น้อง มาด้วยจ้าซื้อปิ้งไก่
เห็นบ่
ใส่กรอก
น้อยเห็นบ่
ตูดไก่
อันนี้ก็ถือว่าเป็นของแย่อ้อยบัดตามมาขาย
นะคะพี่น้อง นี่ปิ้งปิ้งขามัน
ไอ้แย่อ้อยละเตี้ยนี่เออ
ปิ้ง สะโพกมันพี่น้อง หน้าเอิกมัน
จะกับแขนหัวหน่อยก็ได้ นี่ก็ให้มันถึง
หน้าเอิก ปิ้งปีกนะคะ
โอ้ย
เบิงเบิงพี่น้อง แนวกินหลากหลาย ค่ะพี่น้องค่ะ ไก่จ่อก็มีค่ะพี่น้อง
ลูกตายแล้ว
นะคะ อร่อยอร่อยนะคะ พี่น้อง
เป็นยังไงเปิดตามาเห็นยายบอกสุขฟัง
เดี๋ยวจะพูดให้ฟังให้ถ่ายก่อน
อันนี้ใจแล้ว
นะคะพี่น้องเมื่อนี้เขามาในบ้านมาซื้อกระเทียมกับบ่มีจ้อยก็มาเลยเห็นอ่าของกินหลากหลายนะก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องชมนะคะน่ากินมากๆเลยนะคะพี่น้องคะ ดูสิคะ นะคะ
จ่ายแล้วเด้อเงินจ่ายแล้วเด้อ
พี่น้องคะ เสียงอันขวด วัดกันป่องแปงป่องแปงอยู่นะคะ
ราคาได้จ้ามื้อแรง
หน้าหานนะคะเมื่อแรงมีอ่าหมอลำนะคะใครอ่าสนใจก็เชิญได้นะคะพี่น้องขา มากินอ่า อ่า บุญน้ำกันเด้อพี่น้อง
ไปหาซื้อลูกเสียนขนมพวกอยู่
นะคะ พี่น้องจ้าตาแซบตาแซบไก่จ่อ โอ้ยรถก็เยอะมากนะคะ รถอ้อยพี่น้องรถอ้อยรถอ้อยหลายหลาย
จ้าจะมันเป็นจะได้เงินหลายเนาะ
ยายดวงเอาโค้งไก่แน่
นะคะพี่น้อง มะเขือเทศก็มีพี่น้อง
อืม แต่เมียตลาด
มักฟักทอง เด้อพี่น้อง อ่าตะไคร้ มีหลากหลายอยู่
เบิ่งหมาขี่รถก็เป็นมากสิคุณ
พี่น้องจะชมอะไรนะคะ
ไม้สบายปันมาก
ดูสุนัขขี่รถจ้าพี่น้องคะ ดูสิคะอ่ามันมองใหญ่เลยนะคะพี่น้อง น่ารักมากเลยนะคะ
ไปกินหน้าวะจ้า
นี่ของหวานเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องจ๋า มีหลากหลายอย่างนะคะ นี่อาหารสำเร็จจ้ะพี่น้อง
ข่อยก็บ่ได้แนมตลอด
อาหารถุง
มันเข้าไปในเฮียนบ่
อาหารแกะ คุณนะ
อาหารแกะ
เออ
เอ้ยจับไม่
นะคะพี่น้องคะ ชมไปด้วยกันนะคะ นะคะ พี่น้อง ของกินหลากหลายมากเลย พี่น้องจ๋า ผัก ผักสดๆก็มีจ้า นะคะ ชมไปด้วยกันนะคะ พี่น้อง เปิดคามองเห็นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ
เออ